<laughs> ตอนนี้เราได้แมงกะพรุนหัวกระสวยนะครับผม <laughs> ได้มาสองตัวนะ มูลค่าตัวละร้อยห้าสิบบาท <laughs> เราได้กันมาสองตัว <laughs> ตัวใหญ่ซะด้วย <laughs> เอาราดเลย อย่าไปรอ
ได้เหรอ
ราดเลย
สองตัวเลยไง
สองตัวเลย ราดมา ว้ายทุกคน
พอไหมเดี๋ยว เดี๋ยวเผ็ดนะ
ถ้ามาดูตอนกลางคืนนะกูบอกเลยว่าหิวแน่
พอแล้ว เดี๋ยวเผ็ด
อีกทำอีก
เดี๋ยวเผ็ด
นี่ครับเดี๋ยวเรากินแบบเผ็ดๆให้ดู ถ้าใครดูตอนคืนนะ น้ำลายแตกก็อย่าอย่าว่าพี่บิวแล้วกัน
พอแล้ว
บอกเลยว่า มาคนละตัวที่รัก
มัน
มา
เธอกินกัน
แมงกะพรุนหัวกระสวย เอาเลย มา
เดี๋ยวเผ็ด
โอ้โหทุกคนตัวใหญ่มากๆครับ
เอาช้อนไหมเอาช้อนนี้ก็ได้นะ
อือหือ ผมไม่เคยกินนะครั้งแรกครับ มาดู reaction กันว่ามันจะขนาดไหนทุกคนนะ <laughs> แต่ผมว่ามันแซ่บแน่ โอ้โหทุกคนดูนี่ ทุกคนดู ฮะ อืม อือหือ อือหือ
เค็มไหม
อืม อือหือ อืม
เผ็ดแน่เลยถ้าเธอทำหน้าอย่างเงี้ย
อืม อืมครับอีก
ฮะ
จิ้มทำอีกนี่ราดมานี่ราดมาตัว หือ
เฮ้ยเม็ด
อือหือนี่ครับทุกคนคำโตครับ
มะนาว
อือหือ อือหือ
เป็นไง
ฟังเสียงเนี่ย อือหือ
อธิบายรสชาติด้วย มันเค็มมันจืดหรือมันอะไร
อือหือ ทุกคน มันอร่อยมาก มันกรุบมาก เฮ้ยผมไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ feel เหมือนเรากินปลาหมึกอะปลาหมึกอันเนี้ยอะไรนะ
เอ็นน่ะเหรอ
เป็นปลาหมึกอะเขาเรียกว่าอะไรนะ
คัง
เออคางปลาหมึกอะเฮ้ยอร่อยมากทุกคนดีดีดีปกติผมไม่ค่อยชอบกินแมงกะพรุนนะแต่อันนี้ดีจริงอ่ะเธอลอง
อุ้ยไม่ต้องจิ้มเยอะ
เอาเร็วๆเธอมันต้องจิ้มเยอะอ่ะหือเอ้า หือเป็นไง เป็นไง โคตรกรุบอ่ะ เฮ้ยอร่อยว่ะทุกคน <laughs> ไม่คิดว่ามันจะอร่อยมันอร่อยมาก อือหืออืมต้องมีผักด้วยต้องโดนผักด้วยเอาโอ้โหดีจริง
เผ็ดอะน้ำจิ้มเธอ
อุ้ยทุกคนมันถึงใจมากเฮ้ยโอ้โหคุ้มว่ะตัวร้อยห้าสิบบาทคุ้มจริงไหนน้ำจิ้มมาใกล้หน่อยขอคว้าน้ำจิ้มหน่อย อือหือ
อืม
อ่ะขอซดเลยขอซดเลยนี่ทุกคนน้ำจิ้มช้อนใหญ่นี่ซดกับแมงกะพรุน
ไอ้ยกินกันเองนะไม่ต้องไม่อะไรนะ
นี่ครับ นี่ครับ อือหือ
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 น้ำผักน้ำผัก เอ้ยมันแต่มันไม่มีรสชาตินะแต่แต่บางคนเขาบอกเค็มแต่มันก็ไม่เค็มนะ
กรอบมาก ไม่เค็มเลย
เฮ้อแช่สองวันอะ
อืม
แช่น้ำสองวันอะเปลี่ยนน้ำตลอด
หืม อร่อยมากทุกคน อืม ถูกใจ เดี๋ยวผมจะสั่งมากินอีก อืม ไปแล้ว อร่อย บ๊ายบายครับ <laughs>